เนาะปุ๊บสวนเลยมีตัว
ครับตัวที่เจอ
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งหกศูนย์
เฮ้ยวันนี้ก็รับทั้งหมดสามซองนะครับที่สองปลาไซหลักนะแล้วก็ขันชั่วโมงที่สามขันชั่วโมงที่สี่นะครับ รอดตัว สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับวันนี้เจอกับเหนือเมฆฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาแข่งขันนะครับตกสวายที่บ่อตกปลาขุนกรฟิชชิ่งพาร์คนะครับจังหวัดเชียงรายนะวันนี้ก็หัว สองหมื่น บาทนะครับจำนวนสามสิบห้าสายเบ็ดนะครับค่าคันเบ็ดก็ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะก็ วันนี้นักกีฬาไม่เยอะเท่าไหร่นะมีลุ้นอยู่นะครับก็เดี๋ยวลุ้นกันว่าวันนี้จะมีรางวัลติดไม้ติดมือหรือเปล่านะเดี๋ยวจะพามาดูชุดสายหน้าที่ผมตกในวันนี้นะแล้วก็ตัวเหยื่อนะครับครับผมวันนี้ก็ชุดการตกนะครับผมใช้เป็นคันระยะเก้าฟุตนะเพราะว่าตีไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะครับก็ Fenwick Aero นะเก้าฟุตนะครับสาย main หลักก็สิบสองปอนด์นะตัวรอกก็ Shimano Vanford นะครับ Vanford เบอร์ สามพัน นะชุดการตกวันนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะการตกแบบสปิวควายนะครับสปิวควายนะใช้คันใหญ่นะแต่เล่นเป็นทุ่นนะฮะทุ่นชิงหลิวทุ่นสปิวนะ ตัวนี้นะก็ การขึ้นชุดใส่หน้าก็ วันนี้เนี่ยน้ำที่บ่อค่อนข้างจะลดลงไปเยอะนะครับน่าจะเหลือประมาณสักเมตรสิบถึงเมตรยี่สิบนะก็ stop line ตัวบนหนึ่งตัวนะที่เสียบทุ่น แล้วก็ตัวทุ่นบอลลูนวิ่งนะครับตัวนี้ทำพิเศษนะเป็นตัวสั้นนะครับเพื่อใช้กับงานนี้โดยเฉพาะนะก็ stop line หนึ่งตัวนะหาระดับน้ำไว้แล้วนะก็ ประมาณเมตรยี่สิบนะ ลูกหมุนหนึ่งตัวนะครับตกแบบ สปิวนะครับตกแบบ ลอยเลียนะครับไร้สารนะไร้สารลอยเลียนะลอยเลียจากพื้นนะให้ตัวเหยื่อนะยกจากพื้นสักนิดหน่อยนะครับก็ชิ่งหน้าสามสิบเซนตะขอใช้เบอร์ห้านะครับนะ ก็เทคนิควันนี้สปิวควายนะครับชุดสายหน้าแบบ ไร้สารลอยเลียนะครับนะทุ่น สปิวชิงหลิวนะครับประมาณแบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูตัวเหยื่อครับ ตัวเหยื่อวันนี้ก็ ตัวทุ่นครับ <laughs> ตัวเหยื่อวันนี้ก็ปั่นมา เป็นลักษณะขาวขอบนะครับ นะ ตัวนี้ครับขาวขอบนะสองปอนด์วันนี้ตี วันนี้ตีในลักษณะตีจุ๊บนะครับตีจุ๊บนะ ตี กำ
ใส่ใส่
ก็ตัวเหยื่อวันนี้นะก็ขนมปังขาวขอบนะครับสองปอนด์นะสองปอนด์นะก็อัตราส่วนก็วันนี้หัวเชื้อชิปเหนือเมฆสร้างกลิ่นที่แตกต่างนะครับก็หนึ่งปอนด์ต่อหนึ่งกำมือนะครับเช่นเคยนะวันนี้ผมปั่นมาทั้งหมดหกปอนด์นะแต่ผสมทีละสองปอนด์นะครับก็ สองกำมือนะครับสองกำมือนะสองกำมือ อ่ะ ก็ประมาณแบบนี้วันนี้ตีในลักษณะตีจุ๊บนะครับตีจุ๊บนะ ก็หัวเชื้อเขียวน้ำเมฆนะครับผมจะฉีดเข้าไปในตัวเหยื่อเลยนะ เพื่อให้มันหอมนะครับหอมนะ ก็วันนี้เชียงรายฟิชชิ่งก็มากันอยู่สามสายนะครับมีลุงนันนะแล้วก็น้าเวฟนะเชียงรายฟิชชิ่งนะ วันนี้ทีมเรามากันสามคนนะครับ อ่ะ ไอ้มาสามคนครับวันนี้นะตัวเหยื่อก็จะมีกลิ่นหอมครับหอมชิปกับหอมตัวหัวเชื้อเขียวน้ำเมฆนะครับ ตัวเกี่ยววันนี้ก็ขนมปังกะโหลกนะเพื่อนนะ กะโหลกนะครับที่เหลือจากการปั่นนะครับนะ ประมาณแบบนี้ครับนะ อ่ะเดี๋ยวลุ้นกันครับก็ วันนี้ อ่าลุ้นกันห้าโมงเย็นนะครับก็หัว สองหมื่น บาทนะสามสิบห้าสายเบ็ดเต็มพิกัดนะวันนี้นะครับก็วันนี้น่าจะเล่นปลาไซส์ไม่ใหญ่นะก็ โหลดสายมาสู้เลยนะครับนะ มาเพื่อนๆเริ่มแข่งขันเลยไปนะเพื่อนๆมา มาเริ่มเลยเริ่มเลยนะครับ ก็วิธีเกี่ยวเหยื่อนะครับขนมปังนะชิ้นเล็กๆนะ สับหนึ่งทีบิดกลับนะครับจีบตูดนะ หัวเชื้อเขียวนะเมฆนะครับ เสร็จปุ๊บก็ เหยื่อนะครับปั้นติดตัวตะขอไว้เลยนะ ก็ระดับน้ำลึกอยู่ประมาณเมตรยี่สิบ เราจะลอยเลียจากพื้นประมาณห้าเซนนะ
ขนมปัง
โอ้โห หลวงมันนะ ก่อน อ่ะตัวนี้ไปครับลง
ก็ ไม่ก็มาให้ไปอยู่เห็นนะ
เป็นยัง ขึ้น หกสอง อ้าวขึ้น
หนึ่งเก้าสอง
โอ้
หนึ่งเก้าสองครับผมเลยครับผม
เขาเป็นยังมันน่ะ ดูมันกะ ตายกันน่ะ ตามมอกบะ เฮ้ยบลัมเลยบลัมบลัมตัวเนี้ย ตัวเนี้ยได้เจียมก่อน ตัวเนี้ย เนี่ยอ้วน
ดูที่จอครับดูที่จอ
เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งหกศูนย์
เฮ้ย
ครับหนึ่งหกศูนย์ครับเอาบัตรมาครับผมโอ้ผัดเตียงเหมาะขนาดครับผม
เอ้า ไอโอดูกันดูกัน ไปเด้อไปเด้อ ขวานะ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  ขวานะขวานะเดินหน่อยนะ ขวาเด้อขวาเด้อ ครับอยู่นี่ ตัดตัด มันใหญ่มันใหญ่ ล่ำอ่ะปลาซองอ่ะ แห้งแห้งป่าบ่อยไหมนะมันเป็นป่าพันธุ์หมูหัวเนาะอ้วนเนี่ย อ้วนแล้วก็นักนักแล้วก็แห้งเนี่ย ผม ปล่อย นี่ขนาดยิกนะลื่นก่อน ลื่นเฮ้ย สองปลาย ทุ่นไปไหนบู โซ่หาทุ่นว่าป้าลื่นในคอนี่ตัวนี้นะ มานี่อย่าไปยุ่งกับเขา มือพ่อทุ่นไปไหนบู โอ้อาปากก็ในคอปะเนี่ย หายไปบึกเกิ้งมั้งเนี่ย ตายอ่ะ โอ้ปะเนี่ย น้อยน้อยน้อยไก่ อ่าครับหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โห ไป หมดเวลาการแข่งขันครับเพื่อนๆนะตอนนี้นะเหนือเมฆนะมีอยู่ทั้งหมดสี่ซองนะเพื่อนๆวันนี้นะก็ที่หนึ่งไม่ไหวนะครับวันนี้นะได้ที่สองอีกแล้วนะครับโดนตัวเดียวนะครับอ่าวันนี้เล่น หนึ่งจุดหกศูนย์ นะก็โดนตัวเดียวนะครับได้ที่สองนะเพื่อนๆนะแล้วก็มีที่สองนะปลาน้ำหนักสูงสุดนะน้ำหนักสูงสุดผมได้อยู่ หกจุดศูนย์แปด นะแล้วก็มีขันชั่วโมงนะที่อ่าสามกับที่สี่นะอีกสองรางวัลฮะวันนี้รับทั้งหมดสี่ซองนะครับนะครับ
เก่งไม่เก่งบอด
มีฝาตั้งอยู่นะเนี้ย
ตัวนี้นะครับผู้แข่งขันจุ่มนะครับ
ตัวมันกับล่างอ่ะมันเหลือตัวเดียว อืมโอ้โหมาถึง
เอาละครับจากเองจุ่มเองครับ
หนึ่งสี่ครับโอ้โห
ขอขอบคุณนักกีฬาทุก
ครับเพื่อนๆรอดครับรอดครับวันนี้นะที่สองนะครับปลาไซส์หลักนะแล้วก็
ท่านทุกทีมงานนะครับ ทุกๆสังกัดนะครับผม ฐานบอขุดกรนะครับ
อ่า ที่สองนะครับปลาไซส์ใหญ่นะแล้วก็ขันชั่วโมงอีกสองขันวันนี้รับสี่ซองครับเพื่อนๆนะ
ถ้าบริ ขอให้ทุกท่านนะครับ
นี่ฮะ
เอานิ่งได้สี่แล้ว
นี่ครับคนที่เตะผมครับ
เรียกเอิ้นกัน
ว่าไงครับพี่
เดี๋ยวสักครู่
ผมไม่ได้เตะครับบุญอาจารย์ใหญ่เตะ
ฮะอาจารย์ใหญ่ครับ สิบกระป๋องครับมาได้กินยางรถหัวแน่วันนี้นะนี่ครับคนเตะผมครับเตะผมครับเตะผม
ตัวที่สองอ่ะ เออตัวที่สองอ่ะ
ก็มันขึ้นสองตัว ไอ้เตะผมสิบป๋องเลยด่วนเลยนะวันนี้โดนวันนี้ครับรอดตัวนะโอ้นึกว่าได้ปลาใหญ่อีกช่องหนึ่งนะครับก็โดนเตะอยู่นะปลาใหญ่นะวันนี้ก็รับทั้งหมดสามซองนะครับที่สองปลาไซส์หลักนะแล้วก็ขันชั่วโมงที่สามขันชั่วโมงที่สี่นะครับ รอดตัววันนี้ฮะผลงานเยี่ยมมากครับวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ดีมากนะ เพื่อนๆนะครับสรุปผลงานนะครับการแข่งขันในวันนี้นะครับผมก็รับทั้งหมดสามซองนะครับตอนแรกนึกว่าได้สี่ซองนะเพราะว่าปลาใหญ่เนี่ยผมได้ หกจุดศูนย์แปด นะตกไปนะครับโดนตัวสุดท้าย หกจุดสามแปด นะก็ตกไปวันนี้ก็รับทั้งหมด สามซองนะครับที่หนึ่งไม่ไหวอีกแล้วนะเพื่อนๆนะก็ได้ที่สองมานะโดนตัวเดียวนะครับโดนตัวเดียวนะโอ้โหวันนี้แล้วตัวสุดท้ายที่ผมไปชั่งเนี่ย เกินไปกิ๊กหนึ่งนะครับก็ได้ หนึ่งจุดหกหนึ่ง นะก็วันนี้รับสามซองนะที่สองปลาไซส์หลักนะครับแล้วก็ ขันชั่วโมงที่สามขันชั่วโมงที่สี่วันนี้ก็ถือว่าเป็นแมตช์ที่สุดยอดครับรอดตัวนะวันนี้สินค้าของทางช่องทำงานได้ค่อนข้างดีนะครับวันนี้กินหัวเชื้อชิปเหนือเมฆนะกับเขียวเหนือเมฆนะครับทำงานนะกับบ่อแข่งนะใช้งานได้ดีถ้าเพื่อนๆสนใจสินค้าก็สามารถทักเข้ามาได้ทางเพจ Facebook เหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับสินค้าพร้อมวางจำหน่ายนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็คงต้องลาเพื่อนๆไว้เพียงเท่านี้นะครับกับการแข่งขันสวายนะที่บ่อตกปลาขุนกรฟิชชิ่งปาร์คนะครับสวัสดีครับ สามซอง